ชุดเครื่องเสียงติดตั้งอยู่ตรงกลางของแผงหน้าปัด กดปุ่มปรับระดับเสียง หรือปุ่มเปิดปิด เพื่อเปิดและปิดเครื่องเสียง กดปุ่ม FM AM เพื่อเปลี่ยนคลื่นวิทยุระหว่าง FM และ AM เลือกสถานีที่ต้องการฟังจากปุ่มรายการ FM เพื่อลงทะเบียนสถานีวิทยุที่ท่านกำลังรับฟัง ให้กดปุ่มหมายเลขค้างไว้ เพื่อเลือกสถานีวิทยุด้วยตนเอง ให้กดที่ปุ่มปรับ กดปุ่ม CD เพื่อแสดงหน้าจอการเล่นแผ่น CD การเล่นแบบสุ่มจะเริ่มขึ้นเมื่อกดปุ่มเล่นสุ่ม การเล่นซ้ำจะเริ่มขึ้นเมื่อกดปุ่มเล่นซ้ำ ปุ่มค้นหาจะเปิดโหมดการเลือกเพลงจากรายการชื่อเพลง กดปุ่ม Aux เพื่อเลือกระหว่างอุปกรณ์ต่อเชื่อม USB iPod และการเล่นเพลงผ่านบลูทูธ ช่องเสียบ USB และแจ็คเสียบ Aux In เพื่อการเชื่อมต่อกับชุดเครื่องเสียง อยู่ใต้สวิตช์เครื่องปรับอากาศ ปุ่ม Seek ใช้เพื่อข้ามเพลง หรือเปลี่ยนสถานีวิทยุไปยังสถานีก่อนหน้า หรือสถานีถัดไป กดปุ่ม CD Eject เพื่อนำแผ่น CD ออก กดปุ่ม Setup เพื่อแสดงหน้าจอการตั้งค่า